เรือดีพายดี จงขี่ข้าม อย่าเอาเรือหัวน้ำมาข้ามขี่ ข้าราชการงานเมืองจะให้ดี อย่าเอาคนอัปรีย์มาเฮ็ดงาน กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องนำพร ภัทราอยู่ในขณะนี้นะคะ นำพรก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเข้าสู่ช่องนำพร ภัทราคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะพี่น้องเนาะได้ความคิดฮอดคิดถึงค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะนำพรฝาก FC สู่ผู้สู่คนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรัวๆเลยนะคะพี่น้อง เพื่อว่าจะเป็นการสะท้อนปัญหาของสังคมนะคะ ในความผิดพลาดในความบกพร่องของหน่วยงานราชการนะคะ ที่นำพรไปสัมผัสมาค่ะพี่น้องนะคะ แต่ก่อนอื่นที่นำพรจะเข้าสู่ประเด็นนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่านำพรจะได้รับของฝากของต้อนจากพ่อแม่พี่น้องจากผู้ใหญ่ใจดีจาก FC ที่ฮักที่แพงนำพรเนาะค่ะเนาะซึ่งเพิ่นบ่มีส่วนได้เสียอิหยังกันกับนำพรจั่งเสื้อตัวนี้เพิ่นก็ฝากมาให้นะคะเนาะที่เมื่อ EP ก่อนนำพรก็ได้ใส่ไปแล้วนะคะ นี่คือตัวที่สองเพิ่นบอกว่าอยากเห็นนำพรใส่เสื้อสวยๆนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะนำพรก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีซื้อไม้กิมบอนให้นำพรค่ะพี่น้องค่ะ ไม้กิมบอนที่สำหรับในการถ่ายทำคลิปวิดีโอลงยูทูบเบอร์นะคะเนาะเพิ่นว่าทุกอย่างดีหมดเหลือแต่ว่าภาพนำพรอุปกรณ์ในการถ่ายทำยังบ่ดี เพิ่นก็เลยซื้อให้นำพรนะคะพร้อมกับรองเท้าทัชชูคู่สวยๆงามๆถูกใจนำพรอีกหนึ่งคู่นะคะจั่งใดก็นำพรกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะผู้ที่มีอุปการะคุณจั่งใดก็ให้ใหญ่ๆยาวๆเด้อค่ะ ให้ใหญ่ๆยาวๆให้อุดมสมบูรณ์ใหญ่ก็คือยิ่งใหญ่ในหน้าที่การงานยาวก็ขอให้อายุยืนยาวนะคะ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรอยู่เป็นที่พึ่งพาอาศัยของนำพร ภัทรานะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องช่วงนี้นะคะนำพรรู้สึกว่าจะโชคดีนะคะ จะโชคดีพอสมควรได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่บ่ว่าจะด้านหน้าที่การงานบ่ว่าจะด้านเรื่องส่วนตัวนะคะ พี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้การดูแลนำพรเป็นอย่างดีนะคะจั่งใดก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะที่เมตตานำพรศิลปินสาวเสียงอ่อนนำพร ภัทรากำพร้าสามีพี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียวมาหลายปีแล้วปีนี้สิตกล่องปองชิ้นกับไผนะบ่สิมีผู้ใดตาบอดย่างมาตำนำพรพอได้เอาไปเลี้ยงดูปูเสื่อได้บ่เนาะ <laughs> นี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้เว้าเรื่องหัวม่วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเว้าแต่เช้าเพราะว่าเมื่อวานนี้นำพรได้มีโอกาสไปพบปะกับหน่วยงานหนึ่งนะคะพี่น้องนี่คือความเป็นถือว่าเป็นความบกพร่องความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงนะคะ ของหน่วยงานราชการ การที่ท่านจะนัดพบปะไผจะต้องเอาตำแหน่งหน้าที่ที่พอ balance กัน กับคนที่ท่านนัดพบนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรของเฮาไปพร้อมกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไป ให้ไปพบบ่ได้เกี่ยวแก่กับระดับแต่ว่าตำแหน่งหน้าที่สิน้อยใหญ่นะคะแต่พี่น้อง โดยวาจาการต้อนรับขับสู่ การที่สิใช้คำเว้าคำจา เจ้านั่งเก้าอี้ที่กินเงินเดือนภาษีของประชาชน มาใช้คำเว้าคำจากับผู้ที่มีประสบการณ์โชกโชนที่ผ่านเส้นทางราชการจนมาเป็นผู้อาวุโสแล้วนะคะ ถึงสองท่าน ตำแหน่งแบบนี้ ปากแบบนี้ ลักษณะการเว้าการจาโดยที่บ่มีสัมมาคารวะแบบนี้นะคะพี่น้อง ถ้าเลขานำพร ภัทราไปนำ เขาจะบอกให้เอาตะกร้อครอบปากไว้ทันทีนะคะ การเว้าการจาการต้อนรับขับสู่ นำพรขอบอกเลยว่า ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงขององค์กรนี้ ในเมื่อตำแหน่งนี้เขาต้องเว้าในระดับเฮดๆ ทั้งนั้น ยิ่งเรื่องใดที่บ่สมควรในการแพร่งพราย เขายิ่งให้ฮู้น้อยที่สุด พี่น้อง บ่มีมารยาทสังคมในการพูดจานะคะ ซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่งฟังเพิ่นก็ก้มหน้าอยู่ค่ะพี่น้อง ดีนะคะ เมื่อวานนี้นำพรอารมณ์ดีเติบอยู่ แต่ว่านำพรสิเล่านิทานให้ฟังนะคะ คนเฮานะคะ การที่จะมี เขาเรียกว่าการทำงานบริการประชาชนนะคะ การติดต่อประสานงานจะเป็นงานที่สำคัญที่สุดนะคะพี่น้อง อัธยาศัยไมตรี การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี อย่าเลือกชนชั้นวรรณะ บ่แม่นว่าเจ้าของได้นั่งอยู่ในโต๊ะทำงาน เก้าอี้นั่น มีคอมพิวเตอร์อยู่หน้า กูจะนั่งเก๊กข้างเท่าใดก็ได้ คุณลืมหรือไม่ว่าคนที่เขาไปติดต่องานคุณ คนที่เขาไปเขาถูกเชิญไปนะคะ เขาคุยระดับรัฐมนตรี เขาบ่ได้มาคุยกับกระจอกที่ต้องจำเป็นต้องเอาตะกร้าครอบปากแบบนี้นะคะ ดีนะคะ ที่ทีมกฎหมายขององค์กรของพวกเขาบ่ไปนะคะ บางครั้งนะคะ อย่าอวดตัวเองว่าตัวเองเก่ง การไกล่เกลี่ย การประนีประนอม อย่าใส่หลักนิติศาสตร์ บางครั้งเขาต้องเอาหลักรัฐศาสตร์ไปคุยกันนะคะ เพราะว่าบางครั้งความผิดนะคะ มันมีอยู่สองสถานนะคะ นำพรสิเว้าให้ฟัง ความผิดสองสถานพี่น้อง ถ้าอาญาแผ่นดิน บ่ว่าคู่กรณีสิสมยอมสิตกลงกันได้แล้ว แต่ว่าความผิดนี่มันบ่ได้เฉพาะเจาะจงกับคนใดคนหนึ่ง มันมีผลกระทบต่อสังคม แม้ว่าคู่กรณีจะยอมความกัน แต่กระบวนการยุติธรรมมันจะยอมบ่ได้นะคะ แต่ว่าจากหนักจะเป็นเบานะคะ ในกรณีที่แบบว่ารถชนกันตายนะคะ ผู้ถูกชนกับผู้ชนนะคะ คู่กรณีได้มีการเยียวยากันแล้วนะคะ แต่กระบวนการมันเป็นอาญาแผ่นดิน ตำรวจอัยการจะต้องทำเรื่องเสนอไปตามกระบวนการขั้นตอนถึงศาล แต่ว่าศาลเพิ่นก็จะได้ใช้ดุลยพินิจนะคะพี่น้อง ในการพินิจพิเคราะห์ว่ามีการสำนึกผิดหรือมีการเยียวยากับผู้เสียหายบ้างหรือยังนะคะ ตัวนี้จะเป็นมีผลต่อการพิจารณาคดีความ ข้อแตกต่างระหว่างอาญาแผ่นดินที่ผิดอาญาแผ่นดินกับความผิดส่วนบุคคล ความผิดส่วนบุคคลสามารถยอมความกันได้ระหว่างคู่กรณีกับคู่กรณีนะคะ โดยที่ถ้าคู่กรณีถ้าความผิดส่วนบุคคลถ้าคู่กรณียอมความกัน เขาอ่อมชอมกันได้แล้ว เขาไกล่เกลี่ยกันได้แล้ว รัฐบ่มีอำนาจในการที่จะมาดำเนินคดีหรือไต่สวนใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่ารัฐบ่มีส่วนได้เสียในคดีนั้นๆนะคะ รัฐควรจะยินดี เขาให้องค์กรอิสระไปเจรจา หน้าที่ของเจ้าก็คือสรุปสำนวน ว่าคดีนี้ส่วนบุคคลนี้ความเสียหายที่เกิด เฉพาะบุคคลนี้ เขาไกล่เกลี่ยกันได้แล้ว เขาจบกันแล้ว เจ้าก็ทำเรื่องบันทึกเสนอ ผู้บังคับบัญชาเจ้าเพื่อเป็นการปิดสำนวนคดีนี้เพราะว่าเจ้าบ่มีส่วนได้เสียในคดีนี้ ยิ่งขอบคุณเขาซะอีกที่องค์กรอิสระเขาจัดการปัญหาแก้ไขปัญหาให้ได้อย่างสิ้นข้อสงสัยนะคะนี่นำพรเว้าตามข้อเท็จจริง การที่จะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยหรือผู้เจรจา คุณอย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวของตัวเองลงมาในสำนวนนะคะพี่น้องเฮาจงมีใจเป็นกลาง เพราะว่าเฮาบ่มีส่วนใดส่วนเสียใด ๆ การทำตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ยิ่งมีองค์กรอิสระเข้าไปยื่นมือเข้าไปแก้ไขปัญหา กราบขอบพระคุณอย่างสูงเขาแล้วไหมพี่น้อง เจ้าของสิบ่ได้มีภาระสุ่มเสี่ยงต่อมาตรา 157 ในการละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ พลาดนิดเดียวเก้าอี้เจ้านั้นโดนเลื่อยนะคะพี่น้อง แม้แต่กระบวนการชั้นศาลฮู้บ่ว่าองค์กรเฮาเฮ็ดงานมา10กว่าปี ทุกคดีบ่เคยมีคำว่าแพ้นะคะ บางครั้งทุกคดีไปถึงศาลศาลท่านยังถามได้ว่า คดีนี้ลองคุยกันดูไหมศาลยังให้โอกาสบ่ต่ำกว่า2-3ครั้งนะคะพี่น้อง และภาษาคดีส่วนบุคคลเสียหายที่เขาไกล่เกลี่ยกันแล้ว เจ้าเป็นแค่ผู้บังคับบัญชา มีส่วนใดเสียอะไรทำไมหรือคะท่านผู้รู้ทั้งหลาย อย่าอวดเก่งนะคะ บางครั้ง อย่าแสดงแผงฤทธิ์ฤทธาอย่ามายิ่งธนูแผงศรพระปานพระรามแผงศรสิเผากรุงลงกาได้ค่ะพี่น้อง บางครั้งมันจะเผาเก้าอี้เจ้าเองนะคะ นี่คือการเตือนหน่วยงานราชการจำไว้ แม้แต่การที่พวกท่านนัดผู้หลักผู้ใหญ่ไปเจอให้ไปเจอตัวลูกกระจอกที่ปากบ่มีหูรูดแบบนั้น ถือว่าพวกท่านพลาดอย่างใหญ่หลวงนะคะ องค์กรของเฮาบ่แม่นองค์กรกระจอก เป็นองค์กรที่ไปไสเฮาเจรจาระดับเฮ็ดๆคุณสิมานัด ผู้หลักผู้ใหญ่ไปเว้านำผู้น้อยที่บ่มีมารยาทบ่มีการสัมมาคารวะต่อผู้หลักผู้ใหญ่ชอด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 ฮู้บ่คะมารยาทของพวกเฮานะคะ ถ้าเขาถามถึงสกุลรุ่นชาติหมายความว่า เขาบ่พอใจเจ้าแล้ว เจ้าควรสิสำนึกว่าเขากำลังถามหากำพืชที่มาของเจ้า ควรสิสงบปากสงบคำนะคะ การที่คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ วัยเขาใกล้เกษียณนะคะ ควรจะให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ อายุเจ้าของส่ำลูกเขา เพิ่งมานั่งเก้าอี้รับราชการอย่างสูงสุดบ่เกิน 10 ปี แต่เขาจะเกษียณแล้ว ประสบการณ์การทำงานนะคะ ของเขามันแตกต่างกัน มิฉะนั้นอย่าอาจเอื้อมขึ้นมา มันมวยคนละรุ่น อย่าคิดจะมาชกข้ามรุ่น เจ้าเป็นแค่ผู้สแตนบาย รอรับ ผอ.เจ้าที่มอบหมายนะคะ เพราะว่าคดีนี้พอดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้บังคับบัญชาเขานะคะ สมมติว่านะคะ คดีนี้เป็นเรื่องของผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะเนาะ ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านไปลักข้าวสวนเพิ่น ก็พอดีแม่ใหญ่มีก็เลยฟ้องผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านย้านตายพี่น้อง ก็เลยยกเรื่องให้กำนันนะคะ พอดีแม่ใหญ่มีบ่ไว้วางใจผู้ใหญ่บ้าน ในฐานะผู้ใหญ่บ้านบ่ให้ความเคารพแม่ใหญ่มี และก็กำนันก็บ่ให้ความเคารพแม่ใหญ่มี ผู้จะเป็นผู้เสียหาย แม่ใหญ่มีก็เลยไปเจรจากับนายอำเภอ นี่เป็นเรื่องสมมุตินะคะ เพราะว่าระดับชั้นของแม่ใหญ่มีคุยกันกับนายอำเภอรู้เรื่อง แต่ว่าคุยกับกำนันกับผู้ใหญ่บ้านบ่รู้เรื่อง ว่าพ่อใหญ่ศรีไปลักข้าวสวนลาว บัดทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ย้านตาย กำนัน ทั้งๆ ที่พ่อใหญ่ศรีกับแม่ใหญ่มีเขาไกล่เกลี่ยจบกันแล้ว เขาเจรจากับนายอำเภอเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ากำนันเจ้ามีส่วนได้เสียเสียหายอีหยัง เจ้าบ่ยอมยุติให้เขา จั่งซั้นนะคะ นี่คือเป็นแค่นี้เอง เรื่องมันแค่นี้ที่นำพรสมมุติให้ฟังนะคะพี่น้อง จั่งซั้นบ่เป็นเรื่องที่ประหลาดใจ เป็นหยังหน่วยงานราชการของเฮา การทำงานจั่งล่าช้า แค่ได้นั่งเก้าอี้หมุนแป๊บเดียวถือว่าเจ้าของเบ่ง ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปนั่งรอเจ้า ไปนั่งฟังเด็กน้อยรุ่นลูกรุ่นหลานที่มาสอนเขา ฮู้บ่คะ ประสบการณ์ชั้นเชิงมวยเขา เขาเที่ยวขึ้นโรงขึ้นศาลบ่มีเลยค่ะ ที่เขาบ่ได้ขึ้นศาลแต่ละมื้อนะคะ เขามีทีมอาจารย์นักกฎหมายที่สอนทนายความทั่วประเทศนะคะ เป็นอาจารย์พาร์ทไทม์ที่ว่าคดีความอยู่ในองค์กรของเฮานะคะ มิฉะนั้นอย่าคิดอยากชกมวยข้ามรุ่น ถ้าบ่อยากเดือดร้อน ทั้งๆ ที่บ่มีส่วนเสียหาย ได้เสียอิหยังกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นความผิดส่วนบุคคล นำพรกับองค์กรกับคณะทำงานขององค์กรเฮาก็บ่แม่นคนเก่ง แต่เฮาอาศัยที่แบบว่าประสบการณ์ ประสบการณ์แต่ละคดี คดีที่เฮาได้เจอมา แต่ละเคสที่เจอมา นำพรก็ได้รับการ แบบว่าได้รับการให้ความร่วมมือ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับหน่วยงานราชการ ทุกๆ หน่วยที่นำพรไปประสานงาน ด้วยดีเสมอมาค่ะพี่น้อง มีแต่หน่วยนี้หน่วยเดียวนี่แหละที่ส่งตัวแทนให้มาคุยกับเฮา แต่ว่าตัวแทนนั้นเฮาก็บ่ว่าดอก บ่ได้ถือชนชั้นวรรณะดอกว่าเจ้าซีสูงและซีต่ำ แต่ปากนะพี่น้องเอ้ย คุยกับแม่ค้าตลาดยังดีกว่า เกิดเมื่อวานซืนปากบ่สิ้นกินน้ำนมนั่งโต๊ะราชการบ่เกิน 10 ปี มากล้าต่อปากต่อคำกับผู้หลักผู้ใหญ่ ที่องค์กรเขาประกาศในราชกิจจานุเบกษา เพราะปานว่าเขาโง่น่ะแหมค่ะพี่น้อง มันแยกแยะบ่ออกเลยหรือว่าความผิดอาญาแผ่นดินกับความผิดส่วนบุคคลที่สามารถยอมความกันได้ นี่ก็รู้สึกว่าน่าสมเพชเวทนานะคะ พี่น้อง น่าเห็นอกเห็นใจนะคะ แต่เฮาก็ต้องเข้าใจว่าตั้งแต่มีการแบ่งแยกการปกครองนะคะ จากส่วนกลางมาเป็นส่วนท้องถิ่น ปมปัญหาความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับพี่น้องประชาชน การถูกเอารัดเอาเปรียบ การเห็นแก่พวกพ้องนะคะ หน่วยงานท้องถิ่นจะรู้สึกว่าเอารัดเอาเปรียบนะคะ แต่คนดีก็มีหลายพี่น้อง ก่อนอื่นนำพรกราบประทานอภัยที่มีข้าราชการน้ำดีหลายเด้อค่ะพี่น้อง บางครั้งหน่วยงานข้าราชการน้ำดี เขานั่นแหละคือแหล่งข่าวที่ส่งข้อมูลมาให้กับองค์กรของพวกเฮานะคะพี่น้อง แต่ว่าถ้าคนบ่ดีไปปะปนอยู่กับแต่ละองค์กรพี่น้องเอ้ย เฮาก็รู้จักคัดกรอง เอาน้ำดีกับน้ำเสียร่อนออกนะคะพี่น้อง ทุกสังคม ทุกหย่อมหญ้า ทุกแวดวงพี่น้อง มันจะมีทั้งคนดีและคนบ่ดี แต่ว่าเฮาอย่าให้เวทีคนบ่ดีได้มีโอกาสยืนบนเวทีนั้นนะคะ เฮาจงให้โอกาสเปิดเวทีให้คนดีได้มีที่ยืนค่ะพี่น้อง อันนี้นำพรก็ขอฝากขอต้อนพ่อแม่พี่น้องไว้สู่ผู้สู่คนนะคะ ฝากแน่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดพบเห็นคนถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ คนถูกรังแก เหยื่อผู้ถูกกระทำนะคะ แจ้งมานะคะ ที่หน่วยงานองค์กรเฮา เฮาพร้อมที่จะให้การดูแลพ่อแม่พี่น้อง ดูแลทางด้านเงินทองบ่ได้ เฮาก็ดูแลทางด้านการเชื่อมต่อ มีปฏิสัมพันธ์กับหน่วยงานที่รับผิดชอบที่มีผลกระทบต่อพวกท่านนะคะ จั่งใดก็นำพรฝากเตือนไว้นะคะพี่น้อง โดยเฉพาะคนด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ผู้พิการนะคะ บางครั้งสิทธิตัวเองที่จะเข้าถึงการให้การช่วยเหลือของหน่วยงานภาครัฐตก แม้กระทั่งข้อมูลข่าวสารภาครัฐที่จะเยียวยาของตัวเองนะคะ ตกหมดทุกสิ่งทุกอย่าง สำหรับกรณีผู้ที่แบบว่าด้อยโอกาส ด้อยแม้กระทั่งจะเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ด้อยโอกาสแม้กระทั่งจะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ความเหลื่อมล้ำทางสังคม แม้ว่าอยู่ในกฎหมายยุทธศาสตร์ชาติฉบับที่ 2 ที่ท่านนายกรัฐมนตรีผู้นำระดับประเทศเฮาบอกว่าจะลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม มันก็เป็นแค่ตัวอักษรค่ะพี่น้อง แต่ภาคปฏิบัติความเหลื่อมล้ำในสังคม มีมากมายก่ายกอง โดยเฉพาะในชนบทนะคะพี่น้อง หน่วยงานราชการยังคงเลือกปฏิบัตินะคะ เห็นแก่พรรคพวกของตัวเอง เห็นแก่คนที่คุ้นเคย คนรู้จักนะคะ เรื่องบางเรื่องแทนที่จะเป็นเรื่องเร่งด่วนก็บ่รู้จักแยกแยะออก ตัวไหนว่าตัวไหนสำคัญบ่สำคัญ ตัวไหนเร่งด่วนบ่เร่งด่วนนะคะ ยังคงดองไว้ บางครั้งหน่วยงานราชการเวลาเฮาไปติดต่อนั่งกินส้มกินเมี่ยงกันอยู่พี่น้อง นั่งกินข้าวหัวคุยกัน กินกาแฟ หวีผมเสริมสวยกันอยู่แตกทืดๆ แบบนี้นะคะ บ่สมควรที่เอาไว้นะคะพี่น้อง เจ้าควรจะไปทำงานของตัวเองดีกว่า หน่วยงานใดเขาก็บ่อ้าแขนรับนะคะ อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีบารมีในบ้านในเมืองผู้มีอำนาจวาสนา ลงมาคัดกรอง ลงมาเบิ่งนะคะ ตรวจสอบ บ่แม่นว่ามีแต่นโยบายเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ภาคปฏิบัติลงมาตรวจสอบแน่ว่าการเลือกปฏิบัติ มันมีหลาย ความเหลื่อมล้ำในสังคมมีหลายนะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะคะ อาจจะเป็นเชิงวิชาการ เชิงในภาวะตึงเครียด ถ้าจั่งใดนำพรเฮ็ดให้ FC ของนำพรตกอกตกใจ นำพรก็กราบประทานอภัยหลายๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ ผลกระทบที่เฮาได้รับจากองค์กรเฮา ความลิโตนชาติพี่น้องเอ้ย ความลิโตนชาติ ความอีตนนะคะพี่น้องเนาะ แต่จั่งใดก็ความรื่นเริงบันเทิงหรรษานำพร ภัทราก็ยังมีให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าคือเดิมแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ก็ยังฮักยังแพงพ่อแม่พี่น้องคือเก่า เป้าหมายของนำพรคือกลุ่มเป้าหมายผู้ด้อยโอกาส ผู้เข้าบ่ถึง การได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐเนาะค่ะพี่น้อง นำพรก็ฮักแพงพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าคือเดิมนะคะพี่น้อง สำหรับ EP นี้ถ้าหากถูกอกถูกใจพ่อแม่พี่น้อง นำพรก็กราบวิงวอนสู่ผู้สู่คนช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์ออกไปหลายๆ ให้ถึงหน่วยงานภาครัฐ เพื่อเขาจะได้ฮู้ว่าจุดบกพร่องของเขามีมากน้อยส่ำใด ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองได้ฮู้แน่ว่า ความบกพร่องต่อผู้ปฏิบัติงานน่ะ ผู้สั่งการ ผู้ลงปฏิบัติงานน่ะมันแตกต่างกันจั่งใดนะคะพี่น้อง ให้พี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากพี่น้องกด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อว่าจะบ่ได้พลาดในการรับชมการแจ้งเตือนการทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ ฝากกำลังแรงใจมีให้กับช่องเล็กๆ ของนำพร ภัทราเนี่ยนะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นำพรขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า สำบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนกันเด้อจ้า